ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กวีพี่คนดีเนี่ยร่ายกลอนที่สุดซอฟต์พาวเวอร์ไทยได้ขับเคลื่อนโดยไม่ต้องผ่านงบ พี อาร์ ก็ต้องบอกก่อนนี้นะครับว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลที่กำลังใช้นะครับ แล้วก็บอกว่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นโอ้โหด้วยงบประมาณนะครับมูลค่ามหาศาลที่ว่าว่ากันก็คือว่าตามข่าวที่ลงเนี่ยงบประมาณในการทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าล้าน ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับที่เราตามที่เราดูข่าวก็คือว่าที่คุณลิซ่าเองนะครับมาทำ เอ็ม วี ที่ ที่ในประเทศไทยแถวเยาวราช ซึ่งแน่นอนครับว่าปล่อย เอ็ม วี ไปเนี่ยก็ทำให้นะครับโอ้โหเรียกว่าคนนะครับก็เรียกว่ามาติดตามมาเช็คอินมาตามรอยนะครับที่ลิซ่าทำ เอ็ม วี ซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้นะครับหลายๆคนก็มองว่านี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้งบ พี อาร์ แม้แต่บาทเดียวไม่ต้องผ่านงบ ซึ่งแน่นอนครับว่าการทำ พี อาร์ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเป็นการตั้งคำถามว่ามันเป็นการผ่านงบหรือเปล่า มันจะได้ประโยชน์หรือตรงเป้าหมายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของที่วันนี้ เอ็ม วี ของลิซ่าที่ออกไปถ้ารัฐบาลนะครับเข้าใจนะครับรัฐบาลใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วทำให้เป็น story นะครับเพื่อให้ทุกคนในต่างประเทศเนี่ยอยากจะเข้ามานะครับมาชมว่าเฮ้ยการที่วันนี้ลิซ่าเองนะครับ เอ็ม วี ของลิซ่าที่ออกไปทั่วโลกเนี่ยมีคนเห็นแล้วอยากตามรอยลิซ่าว่าลิซ่าถ่าย เอ็ม วี ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นจุดเช็คอินทำเป็นจุดทางผ่านอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ทำให้คนอยากเข้ามาตามรอยลิซ่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าทำแบบนี้มันไม่ได้ใช้งบหรือเปล่าเมื่อไม่ใช้งบมันก็ไม่มีเงินทอนหรือเปล่าเมื่อไม่มีเงินทอนปุ๊บก็ไม่อยากจะทำหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับพี่ กวีพี่คนดีนะครับก็เรียกกวีพี่คนดีก็ได้มีการโพสต์และมีการร่ายกลอนเอาไว้แบบนี้ครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด Facebook นะครับพี่คนดีกวีสมัครเล่นโพสต์บทกลอนชื่อที่สุดซอฟต์พาวเวอร์ไทยได้ขับเคลื่อนโดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้บางคนได้บิดาส่งมาขับแต่ผลงานไม่ขยับเพราะสับสนไปสรรหาผ้าขาวม้ามาห่มตน จนผู้คนกลวิจารณ์งานผ้าไทย พี อาร์ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์จนเอ่อล้น ไม่เกิดผลเกิดอำนาจต่อชาติไหนมาวันนี้ไทยเราได้เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์เป็นอย่างไรจากอีกคน ได้สอดแทรกความเป็นไทยในไวรัลนะครับได้ผลักดัน culture ไทยได้เป็นผลอวดความงามความหลากหลายให้โลกยนต์คนแชร์จน Facebook ช็อกน็อกเอาท์อ่าร็อกเขาอ่าวคาน ซอฟต์พาวเวอร์จากไทยได้ขับเคลื่อน ดังรั่นเลื่อนสะเทือนไปไกลกว่าเก่า ทำให้โลก รู้สึกรักรู้จักเราไม่ได้เอางบประมาณไปผ่านฟรี เพื่อโชว์ชุดจีบระบายขายโบโซ่ขายกระติกขายต้นโพผูกผ้าสี เมื่อไรไทยจะรู้ทันกันเสียทีแล้วเลิกเลือกคนเหล่านี้มาทำงาน มาทำมาตั้งนานหาผลงานยังไม่ได้กลัวบ้านเมืองจะเสียหายหลายสถานไม่ได้ไม่ได้เกียรติ ไม่ได้เกียรติหรือศักดิ์ตามดักดาน กับรัฐอ่า กับร้าบานที่ถนัดเรื่องจัดทัวร์นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็มีการร่ายกรนะครับเป็นเอาไว้นะครับเป็นกวีของพี่คนดีนะครับได้มีร่ายกรเรียกว่าบอกเลยว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะวันนี้รัฐบาลกำลังจะทำซอฟต์พาวเวอร์ทำตรงเป้าหรือเปล่าทำตรงจุดหรือเปล่าหรือว่าวันนี้นะครับงบประมาณของซอฟต์พาวเวอร์มีการเอาไปผ่านแล้วสิ่งที่เราเห็นตอนนี้บอกได้เลยครับลิซ่าทำ เอ็ม วี นะครับอันเดียวโอ้โหสถานไปทั่วโลกจริงๆนะครับเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกว่าประเทศไทยมีอะไรดีครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ